สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็ ตรงนี้อยู่ตรง สิบสาม ห้างนะครับ แล้วก็มีเซเว่น ตรงนี้มีร้านโจ๊กอยู่นะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วแต่สั่ง เมื่อก่อนเนี่ยร้านนี้เขาจะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะ แล้วตอนหลังก็มาขายตรงนี้ครับ เป็นเจ้าเก่า สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บรรยากาศ บางลำพูครับ ตรงนี้เป็นย่านทางหนึ่งที่สามารถทะลุไปถนนข้าวสารได้จากข้างหลังผมไป นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมีร้านสองสามร้านที่ขึ้นชื่อขายมานานนะครับ ก็ มีร้านโจ๊กนะครับ มีร้านข้าวแกง มีร้านผลไม้เดี๋ยวนี้อลังการมากครับ ตรงหน้าเซเว่นเนี่ย อ่ะ ทางนู้นเนี่ยจะเป็นวัดบวรนะครับ แล้วก็ตรงนี้สิบสามห้างในบางลำพูนะฮะ ตรงนี้ก็มีโจ๊กนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า บาท ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มด้วย แล้วแต่ว่าจะนั่นนะครับ ผมก็สั่งมา สี่สิบบาทนะครับ เอ้ย สี่สิบบาทครับ ไม่ใส่ไข่นะฮะ แล้วก็มีขิงมีมาให้ ใส่ทุกอย่างครับ เครื่องปรุงก็อยู่ทางนี้ครับ ใครชอบขิงชอบอะไรก็ก็มีตักให้นะเต็มที่ อืม ก็ปลาท่องโกแบบกรอบนะครับ นี่ก็ขายอยู่ตรงฝั่งเซเว่นเส้นนะ ตอนกลางวันหน้าเซเว่นเส้นเนี่ยจะมีอ่า ลูกชิ้นขายด้วยนะครับ นี่ครับก็ทำสดนะครับ ถ้ามากลางคืนเนี่ยคนจะ เป็นเยอะทำตั้งเจ็ดแปดหม้อนะครับถึงจะผ่านคน ก็ทิ้งไว้สักครู่ครับก็ อื กรอบๆอร่อยดีครับ โจ๊กเขาจะมาจืดๆร้อนๆแล้วต้อง ปรุงนะถ้าใครอยากได้รสชาติแบบ จัดจ้านขึ้น แล้วมีให้ปรุงหมดรวมทั้งขิงแล้วก็ต้นหอม บรรยากาศก่อนค่ำนะครับ คนขายของคึกคักเลยเพราะเป็นย่านนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ แล้วมีกำลังซื้อฮะ น้ำผลไม้นี่ทั้งคนจีนทั้งฝรั่งชอบมากครับ ครับก็โจ๊กบางลำพูครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ